ปลาช่อนต้มปลาร้ามาแล้วครับ ไม่ได้มาเป็นตัวแต่มาเป็นชิ้นขาวๆเนื้อฟูๆเลยครับซดน้ำนัวๆหอมน้ำปลาร้าสุดๆ เตรียมล้างมือมาปั้นข้าวเหนียวด้วยกันเลยครับ เริ่มกันที่ทำพริกผัดกันก่อนครับพริกแห้งครับใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย ผัดคั่วพริกแห้งด้วยไฟอ่อนๆนะครับ จนมันเปลี่ยนสี เราไม่ต้องนำไปทอดเรานำมาผัดแบบนี้นะครับ มันจะง่ายกว่า พอได้สีประมาณนี้ครับ ใช้ได้เลย ตั้งหม้อใส่น้ำ พอน้ำเดือดก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รอแป๊บหนึ่งให้เครื่องมันส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ ปลาร้านี่ผมใช้เป็นปลาร้าดิบนะครับ ทั้งเนื้อทั้งน้ำ บี้ให้เนื้อปลาร้ามันละลายลงไปครับ เราใช้เป็นปลาร้าดิบนี่มันจะหอมนะครับ แต่ปลาร้าขวดนี่ไม่ว่ายี่ห้อไหนครับ มันหอมสู้แบบดิบไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นปลาร้าแม่ยายผมเหมือนเดิมนะครับ แกทำปลาร้าอร่อย มีคนถามซื้อมาเยอะนะผมไปถามแกให้แกไม่ขายครับ นะครับ เอาก้างออกไปครับ เสร็จแล้วใส่หอมแดงลงไปครับ บุกไปแตกก่อน รากผักชี เสร็จแล้วใส่ปลาช่อนเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมทำปลาดุกต้มปลาร้าไปนะครับ ทีนี้มีคนไม่ทานปลาดุกเยอะ ก็ขอมาครับ มาเป็นปลาชนิดอื่นได้ไหม วันนี้ก็เลยมาทำปลาช่อนครับ จริงๆแล้วมันแค่เปลี่ยนปลาก็ใช้ได้เลยครับ จะใช้เป็นปลานิลก็ได้ครับ เมนูนี้เราทำแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ามันเหลือนะครับ เราทานไม่หมดเนี่ยเราสามารถไปแปลงเป็นน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปตำแจ่วนะครับ ปลาช่อนเนี่ยจริงๆแล้วนะผมได้มาเมื่อวานนะครับ ได้มาสดๆเป็นๆเนี่ยนะครับฆ่าเสร็จทำเสร็จหั่นชิ้นเสร็จนะครับ ก่อนจะเข้าตู้เย็นนะครับ เราจะหมักด้วยเกลือครับ เกลือไม่ต้องเยอะครับ หมักเกลือไว้ ภาษาอีสานก็เรียกว่าเอียบเกลือไว้นะครับ เราทำแบบนี้นี่ปลาที่เราแช่ตู้เย็นแล้วมันจะไม่จืดนะครับ เวลาเอามาทำกินทำแกงนะครับ มันจะมีรสชาติมันจะอร่อย ไม่ว่าเราจะนำไปหมกหรือไปอะไรนะครับ มีฟองก็ช้อนทิ้งนะครับ ปลาช่อนเนื้อขาวๆน่าทานมากครับ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันเลยครับ ชิมรสก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับ ใส่น้ำปลาเพิ่มครับ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียกนี่ไม่ต้องเยอะนะครับ ผงปรุงรสครับ เสร็จแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบเลยครับ พริกสดครับ พริกแห้งที่ผัดครับ ใส่ถุงแล้วก็ บีบเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผมจะปิดแก๊สเลยนะครับ ต้นหอม เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ โรยด้วยผักชีฝรั่งครับ ผักชี ของผมนี่ชอบให้เปรี้ยวๆหน่อยนะครับ ผมจะใส่มะนาวเพิ่มครับ ปลาช่อนต้มปลาร้าครับ เสร็จเรียบร้อย หอมยั่วยวนมาก เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูครับ ขอชิมน้ำก่อนครับ นัวมากๆครับ กลมกล่อมหอมละมุน เนื้อปลาช่อน ปลาสดเนื้อฟู อร่อยมากครับ กับข้าวเหนียวนี่ปั้นจ้ำปั้นจิ้มครับ อร่อยมากครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ไม่มีปลาช่อนปลาดุกปลานิลใช้ได้หมดครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ